พิธีกรรมงานบุญเริ่มต้นด้วยตัวแทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์รอยเตอร์ กัลยาณมิตรสมจิตโชเดอร์ ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แสดงธรรม เรื่องอานิสงส์ของการทำบุญบำรุงวัด หรือบุญสร้างศาสนสถาน ซึ่งเป็นบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะว่าเป็นสถานที่รองรับทุกกิจกรรมงานบุญ ทั้งเป็นบุญที่เกิดจากการทำทาน สถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ ทั้งการศึกษาธรรมะเทศสอนต่างๆ การฝึกอบรมพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา หรือสาธุชนที่เข้ามาศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนา ตลอดจนงานบุญกฐินผ้าป่า กิจกรรมงานบุญสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ล้วนจำเป็นต้องมีสถานที่รองรับทั้งสิ้นค่ะ จึงถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมของทุกๆงานบุญก็ว่าได้ ต่อมาค่ะ ตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ก่อนที่จะอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรไพลินสาขากร กัลยาณมิตรดวนโมครัตน์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรสมจิตโชเดอร์ กัลยาณมิตรสิริพรโบลิก เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล มีกัลยาณมิตรวันธนาทัพตรง เป็นผู้นำกล่าวคำถวายค่ะ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญวิหารทาน โดยกัลยาณมิตรสำราญฮันสเลอร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม รับพรจากคณะสงฆ์และถ่ายภาพหมู่ประวัติศาสตร์ในการสร้างบารมีร่วมกัน พร้อมทั้งได้ร่วมกันตักบาตรและประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ